สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ สุมินิแอตโตค่ะ2ตัวมี6 1 7 1 9 6 3 0 3 1 3 8 3ตัว3 6 1 5 7 1 5 9 6ค่ะ ต่อมาลุงแป้นค่ะ3ตัวมี1 7 9 2ตัว9 7 3 0 9 0 1 3 3ตัวท้าย9 0 6 2 7 1ค่ะ ต่อมาเลขนั่งสมาธิเห็นเลขค่ะ3ตัวมี5 6 3 1 6 3 2ตัว5 6 6 3ค่ะ ต่อมาขุนแผนนครพนมค่ะ2ตัวบนล่างมี2 7 2 8 2 0 2 1 2 3 7 8 7 0 7 1 7 3 8 0 8 1 8 3 0 1 0 3 1 3ค่ะ ต่อมาแอดใบหอมค่ะ3ตัวบนมี7 1 0 7 2 0 7 3 0 7 1 5 7 2 5 7 3 5 2ตัวบนมี1 0 2 0 3 0 1 5 2 5 3 5ค่ะ ต่อมาแอดใบหอมค่ะ2ตัวล่างมี4 1 5 1 7 1 4 7 5 7 7 7ค่ะ ต่อมาเทวาโชคลาภค่ะคู่โต๊ดมี3 0 3 1 3 7 4 0 4 1 4 7 8 0 8 1 8 7ค่ะ ส่วนมินิ3ตัวบนมี9 1 5 9 1 6 9 1 7ค่ะ ต่อมาแอดไผ่เม็งรายค่ะ2ตัวล่างมี0 4 0 8 1 4 1 8 5 4 5 8 7 8ค่ะ ต่อมาแนวทาง3ตัวบนค่ะมี7 1 2 7 9 2 4 9 2ค่ะ ส่วนมินิ3ตัวมี9 3 1 5 1 3 9 5 1 2ตัวบนล่าง3 1 5 1 7 5ค่ะ ต่อมาปริศนาใบแดงเซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดแมงปอค่ะ3ตัวบนมี7 4 8 7 4 9 9 6 2 9 6 3 2 0 7 3 0 7 2ตัวบนล่าง4 8 4 9 6 0 6 1 6 2 6 3 0 7 3 7 4 7ค่ะ ต่อมาแอดคมสันค่ะ3ตัวบนมี6 1 5 6 2 5 6 5 2 6 8 2 7 1 5 7 2 5 7 5 2 7 8 2ค่ะ ต่อมาสวนแตงค่ะวิ่งให้เด่น9เด่น2 2ตัว9 1 9 2 9 5 9 4 2 0 1 2 2 5 2 6 3ตัว8 7 3 6 1 2 7 9 5 7 9 2 8 5 7 9 1 2 1 9 5 7 1 2ค่ะ ส่วนนี้2ตัวมี8 1 1 4 3 1 1 9 8 3 8 4 8 9 3 4 3 9 4 9ค่ะ ต่อมาแอปเปิลค่ะ2ตัวบนและ2ตัวล่างเซฟไว้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ